สม นะครับ ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ด้านการวางแผน และการบริหารงานท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะในท้องถิ่นขนาดเล็กๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าในเทศบาล ใหญ่ๆในอำเภอที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองนะครับ ก็คุ้นเคยกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าพ้น 70 ปีก็เท่ากับว่าขาดคุณสมบัตินะครับผมเองก็คงจะมีโอกาสเนี่ยทำหน้าที่ ทีมงานของอบจ.นะครับ ร่วมกับทีมงานสาธารณสุขนะไปดำเนินการเนี่ย
พระบรมมหาราชวังที่เราไปดูเมื่อเช้านี้ อ้าวคือใครครับหมายถึง
เอาประวัติศาสตร์หรือว่าเอาปัจจุบันคะ
เอาประวัติศาสตร์สิครับ
เอาประวัติศาสตร์ก็คือยุทธหัตถีนะคะแล้วก็ช้างท่านเนี่ย เสียหลักแล้วก็ไปพิงที่ คือช้างยุทธหัตถีนะคะเสียหลักแล้วก็ไป เอาตัวไปพิงกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเมื่อการทำยุทธหัตถีเนี่ยพระนเรศวรกับมหาอุปราชานะครับก็ท้ากันชนช้างนะครับตัวต่อตัวห้ามแล ห้ามแลให้ดูให้ นะครับนี่คือโมเดลของแก้มลิง ที่ทุกคนคงทราบอยู่แล้วครับคำว่าแก้มลิง เป็นที่มาของลิงนะครับทองมากับทองมีที่ในหลวงเอาไปเลี้ยงนะฮะที่เอาไปจากเขาวัง เอาไปเลี้ยงที่วังไกลกังวลหัวหินเดี๋ยวจะเอาน้ำเนี่ย2,100,000 ลูกบาศก์เมตรก็จะเอาออกไปให้ชาวนา10,000 กว่าไร่รอบๆนี้ ครับนั่นคือการถ่ายน้ำและก็การเก็บน้ำเหมือนกับลิงที่เก็บกล้วยไว้ที่ปากนี่คือโครงการแก้มลิงแห่งแรกของประเทศไทย นะครับแห่งที่สองคือนเรศวรที่เราทำหลังจากนั้นพระองค์ก็ไปทำหมดเลยนะราชบุรีนครปฐมท่านก็ไปทั่วในหลวงนี่แหละนะครับนี่คือนาเอาน้ำไป